พระอะไรเนี่ยได้กฐินไม่ถึงล้านเตรียมคืนเงิน
หลับแล้วนะครับ หลับแล้วไปแล้วครับ
ไร้สาระว่ะ
ตาปือนะครับอิ่มแล้วนอนอิ่มแล้วง่วงนะครับ
ยอดกฐินไม่ได้ถึงล้านเตรียมคืนเงิน อ้างน้อยใจ ทำไมอ่ะเขาทำบุญเท่าไหร่ก็เท่านั้นดิ
อันนี้เราก็สั่งเขาสั่งปอปอ
หมดแล้ว
เออเจ้าคณะปอ
อ่านี่เจ้าปลาทูนะครับ
เขาทำบุญ
น่ารักเลย ตาโตบ้องแบ๊ว
อยากถึงล้านหลวงพ่อก็เติมมาดิ อย่างนี้มันไม่ใช่แล้วอย่างนี้หลวงพ่อจะเอาที่ไหน นี่นี่ให้มันบัดดีก่อน
เออ
ให้มันบัดดีก่อน
อ่านั่งเลยสวัสดีครับ
บัดดีก่อน ไม่ให้รางวัล ขอมือขอมือมาสวัสดีไม่รู้เรื่อง ให้ไปแล้วยังมามองอะไรอีกอะ
อืม ไงล่ะอยู่ในนี่ในตะกร้าเนี่ยเอ๊นี่ไง
ตุนไว้ก่อนมันยังไม่กิน มันยังไม่กินมันตุนไว้ก่อน
งงครับงงอืม
ก็ดู เนี่ยก็กินอาหารแล้ว
อิ่มแล้วครับ ปลาทู เว้ย เอาเลยครับเอาครับอ่ะเนี่ยห่วงห่วงนะห่วงห่วงห่วงของ แหม โอ้ห่วงไม่ได้นะปลาทูเนาะ ห่วงด้วยเหรอ เออเอา
<laughs> มันห่วงอย่างเงี้ย มันห่วงโอ้
เอ้ยตัวเอ้ย
ไปข่าวไว้ตัวเล็กเหรอ
ใหญ่ชิ้นใหญ่เลยครับ
โอ้แล้วพ่วงมันเยอะแยะ ไปดูเข้าที่ เข้าที่เข้าที่เข้าที่เลยไปเข้าที่